กระเทยลีโลวะ โอ๊ย
ไม่หยังอีกดอกอีกกระได
มึงไปออกแขกหยังก่อ มึงไปออกแขกหยัง
บ่ได้ไปออกแขก
มึงไปหยัง
ไปวัดไปจัดดอกไม้ก็เลยพอเน้นหน่อย
เณรน้อยไปหยังบัดนี้
เน้นหน่อยเพิ่นก็เลยเอิ้นเอิ้นไปเอานม อยู่กุฏิ
ได้กินบ่นม
ได้กิน เพิ่นน่ะได้กินเฮาบ่ได้กิน
ไปถวาย
ไปถวายเพิ่น
บ่ได้
ยามมื้อเช้ามา จั่งใดแฮ่งนอนละง่องอยู่นำเณรกอดลุมอุ้มอยู่ผ้าเหลืองคลุมอยู่กระเทยน่ะ ไม่ออกเพิ่นมาอั่นอ้ายลูกแม่เณรบานเณรบานว่าซั่น กระเทยลีก็บ่ทัน
เอาผ้าเหลืองพกไว้บ่
เณรเอาผ้าเหลืองปกไว้
<laughs>
ดีอยู่แล้วบ่เข้ามาเบิ่งแล้วมาเอิ้นแล้วมาปลุกซื่อ
อันนี้เว้าให้หัวซื่อบ่แม่นเรื่องจริงแม่นบ่
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
<laughs>
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่คือบ่เป็นเรื่องจริง
บ่เรื่องจริง
อีกสามสิบดิ
เรื่องบ่จริง
บ่จริง
เป็นจั่งใดได้แขกบ่มานำนครสวรรค์ มาฮอดไป
โอ้ย มีซีรี
หูฉี่กูนี่มื้อนั้นมึงออกมาหยังดึกๆว่าไปประตูโขง
ประตูโค้งซ้ายไปห้องน้ำ
ห้องน้ำคือสิโดนแท้
<laughs> มื้อแลงปลาบักนาวผู้ใดสิไปแทนมาเด้อสองร้อย เพิ่นให้สองร้อยเด้อมื้อแลงน่ะ
เปลี่ยนโตบ่
เอิ้น
เปลี่ยนโตบ่
เปลี่ยนโต
เห็นตัวจริงแล้วบ่บ่ผ่านบ่เลยได้เปลี่ยนตัว
บ่ผ่านแล้วบ่โดย แล้วบ่กินให้แล้วบ่ไป แล้วว่าเราสิขับรถเวฟมาว่าซั่น
ไปครับ
สังเกตรถเวฟพี่ดีนะพี่จะขี่ขึ้นมาทางนี้สัตว์อาคุณสิมายืนซอบแต่รถเวฟเจ้าอยู่นี่บ่คะ
<laughs> ก็มีเวียกมีงานเลย คันเจ้ามาคนหน้าตาดี
เอาล่ะ
เว้านำเพิ่นแหน่ มันหัวแต่ได้สองนาทีหนึ่ง
เอาไลฟ์สดบ่
บ่
เอา
ว่ามันไลฟ์สด
ลงคลิป
สวัสดีพี่น้องป้องปาย บ่รู้ว่าเป็นอิหยังคันมานำขานี่แหม ผู้น่ะเป็นป้ามเป็นป้ามขึ้นแพ้อิหยังบ่นี่ข้อยกินอิหยังแสลง
หมูกระทะมันขึ้นนี่ได้เอียเขากินตะเลียงอ่ะ
หมูกระทะมันแพงอีห่ามึง
บ่ เออมันแสลงอีหลี
หมูกระทะแพงซะแหลง
ตะเลียงหมูกระทะ
ชุดละสามร้อยพี่น้องบ้านหมู่เจ้าชุดละเท่าใด
<laughs> ชุดเท่าใดก่อ
ชุดละสามร้อยน้ำซุปอัน
กิโล
น้ำซุปข้อยก็ได้เอาสำลีซุปเอาข้อยย้านมันบ่บ่หมด มันบ่คุ้มค่า แต่ผักเหี่ยลงดินก็ได้หยิบขึ้นใส่
มาแจกถุงเส้นกินให้กับมันอีก
เป็นจั่งใดก็มานครสวรรค์
บ่มา
เอาบ่หมานจั่งใดเสียออกซุมื้อ กูบ่ให้นอนในมุ้งจักมื้ออีห่ากัดมึง
ไปแย่มันอุ้ยเริ่มคันขึ้นมาแล้วเด้อ
กินยาแก้แพ้
มันเป็นอิหยังเอาพุ่นน่ะ
ซั้นก็ออกแขก
ตุ่มขึ้นแล้วพี่น้อง
นำแม่มียาแก้แพ้อยู่มึงกินบ่
แค่น้ำ
กินอยู่แม่
กินลัดไว้
มันแพ้น้ำบ่
แค่น้ำ
มันคือบ่แพ้แต่เมื่อคืนนี่
จากแล้วมันก็มาออกฤทธิ์
โอ้ยเนาะ
หัวก็ออกฤทธิ์ มึงว่าแต่ซึมซับ
ว่าเป็นแพ้น้ำอาบเด้
กล้องอีหยังว่าหน้าบานแต่สู
มันก็บานแต่ใดล่ะอีผีกระสือ
เอาบ่ บ่มีแอปอันอยู่น่ะอยู่น่ะลงบ่
บ่
บ่ของเจ้าคืออยู่ดีแท้ของวงอื่นน่ะโอ้
อยู่แบบใดกล้องแอป
เอาอยู่บีบหน้าว่าซั่นคนหน้ายังสิบีบนะ
อสุหน้าเราแดงแดงนำเต้นเดะนี่
ฮะจ้ามันก็แล่นป๊าดพุ่นน่ะบ่แม่นธรรมดาเด้อแพ้มาคักๆขอบคุณค่ะป๊าดสิบ่
กินหยังก่อนนี่
อยากแก้แพ้เบิ่งดูล่ะ
กินอิหยังคือได้กิน
บ่รู้กินอิหยังผิดบ่นี่มันเริ่มคันขึ้นมาแล้วเป็นป้าเป็นป้าขึ้นมาแล้วพุ่น
กินไม้เบิดอายุบ่อีห่า
บ่ทันได้กินอยู่
ไม้เบิดอายุมันแพ้เดะนี่
เป็นคันป๊าดคันออกร้อนเลยเด้อเอาน้ำมานำแหน่
โอ้ยหายาให้กินแล้วก็ยากกูเนาะ
กินนี่ก็สิบ่นอนหมดมื้อบ่คะ
นอนโลด
สกัดอีกแล้วแม่น่ะ
<laughs> เมียเป็นหยังเกาะ
แม่สกัดแม่ค้ำสกัดเอายานี่ไม่กินมื้อแลงก็นอนหมดมื้อหมดคืนมื้อนี้บ่ได้ไปไสเชิดใส่หากินนมเปรี้ยวมันล้างยา
เพราะมันเป็นแผนเล่าบ่
หือ
เพราะมันได้ไม่เดียวกันมันเป็นแผนเล่าบ่วางยา
มาเด้อพี่น้องป้องปายเอ้ยเพื่อนกันเลยใกล้ๆนี่
อีหนึ่งเขียนหนวดแหลบปื้อๆอยู่มึงเบิ่งดูกี้มึงเบิ่งอีนั่นเขียนหนวดแหลบ
ใส่เขียนหนวดบ่นั่นน่ะมันบ่คือหนวดมันคือมาจังออกจากรถบัมใหม่ๆนี่แหมเขาบอก
กัดผู้นั้นผู้นี้อีห่ายองตับมึง
ก็เบิ่งเป็นเจ้าเคยไปเล่นอยู่บ่รถบัมน่ะ
โอ้ก็เคยล่ะเนาะ
ว้ายก็ใส่เสียขาไปเลี้ยงเสียงงามคือหยังนี่ข้างในนั่น
ออกมาเด้
งูออกในว่าไปขวดทานมาหัวจะแล้ว
ไงชวน
ผู้ดังดับปื้อปื้ออยู่สามมือค่อยออกหมด
มันคือดำ
จากมันอันมันเป็นหยังมันคือดำฮึ
ผู้ใดเปิดเพลง
ผู้ใดเปิด
หมู่จากวันติดลิขสิทธิ์สิ
บ่ติดดอกบ่แม่นของแกรมมี่เมื่อกี้มึงงามแรงมุมนี้งามอีห่าแหงนขึ้นเออแหงนขึ้นเออเออ
เอามาคือนอนอยู่ในขุมไทยแท้
ไปพาเพิ่นไปเบิ่งบรรยากาศไปหาซุมเอียผู้ซุมนั้นดูไป
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไป
ทัวร์
ทั่ว
หลังเวที
หลังเวทีไปดูเกาะติดชีวิตศิลปินนะคะ
วงหยัง
วงหนึ่งเพชรเมืองชัย
วิดีโอบ่กดอีกล้วยซ้ำ
บอกว่าบอกโดนว่าท่านใจ
ถ่ายแล้วมันจะมาถ่ายนี่
โอ้
เริ่มต้นด้วย
มันจะใส่แล้ว
ตลกสาวนะคะน้อง
สวัสดีค่ะ
คอรินะคะใหญ่มาตาใสค่ะนี่
ยายมาแต่มองอันพุ่นละค่ะ
ของผีทองคนบ่เที่ยวคนบอก
ทางเดียวกันกับเฮาพุ่นล่ะอีห่า
อ๋อบอก
ทางเดียวกันกะ
อ๋ออ๋อ <laughs> โอ้มาแต่ทางคุณเนาะ
แมน
คือได้ง่ายมาพี่ค่ะ
อันเพิ่นว่าเอาค่ะก็ได้เลยมาพี่
เออถ้าสัมผัสค่ะว่าสันเข้า เดี๋ยวจะพาไปยาม เอ่อพาพี่น้องไปเบิ้งเอ่อ ตัวท็อปตัวดังนครสวรรค์นะคะ ที่เพิ่นกำลังออกข่าวดังๆ
พยาวานอนนั่นติ
พบเห็น เออพญาวานอน มาจากเขานอเพิ่นหัวตะลง โอ้ <laughs> สวัสดีบอตัวเป็นเป็นตัวสดสด <laughs>
อะกูว่าศูนย์จะมาเนี่ยสู
งามแฮง
ไม่ยังละบัดนี้
กำลังไล่นะ
โอ้กำลังไล่น่ะ
แบ่งว่าเขาด่าทรยศคักเลยด่าทรยศแบ่งคักเลย
ใส่แป้งอันใดล่ะคือบ่ข่าวน่ะ
หมูเต้ก็ตะคอ
บ่ใส่ โอ้
แม่ปะปางบ่วาง
อันนี้
ไปคุยกับน้องแม่ปะปางบ่วาง
ให้นี่ยังอยู่คะเนี่ยโอ้กินข้าวต้ม
กินหากหมาอยู่ค่ะมาเด้อ
ป๊า
แม่ปะปางบ่วางกับมื้อนี้บ่วาง
ด อันรับตาให้ชมบารมีคนตาเนี่ยป๊าดพี่น้อง รุ่นเนี่ย รุ่นนี้นั่งหลังบ่ได้เด้อนี่
กันศาสตร์ได้เงิน
ต้านลมแห้ง
กันลมจากกันลม
ผู้ใดบ่มีพัดลมกะมายืมคนตาแม่ปะปาง
แม่ปะปางบ่พร้อมสิออกสื่อ
นางเอกน้ำพุสารวันนะคะเพิ่งก็เตรียมตัวแต่งหน้าขึ้นแล้วมื้อนี้ บรรยากาศดีดีพี่น้อง บรรยากาศเป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่ว่าบ่ตกดอก น้องๆเดนเซอร์ก็แต่งตัวนะคะเตรียมพร้อมประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วใส่ชุด
เหลือแต่ใส่สุด โอ้ก็เป็นจังซี่วะ เอาลงอยู่
ค่ะ
เตรียมพร้อมแล้วค่ะเตรียมพร้อมแล้ว
ค่ะ พร้อมขึ้นการแสดงค่ะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ
พระเอกพอส
ไม่เต็มร้อยค่ะไปชิโมเกอร์เต็มร้อย
<laughs> บรรยากาศนะคะหลังเวทีก็สิเป็นประมาณนี้พี่น้อง อันนี้เพิ่นกะ หัวหน้าเพิ่นกะ เจ้าน้อยเพิ่นกะ บ่เอามาพาดกับมาพึกนี่ล่ะค่ะ
ปากดี
<laughs>
วันไหนกับเมียน้อยแล้วเมียหลวงแล้ว
เออเพิ่นก็สิมี อันอันหมอนวด ยามมื้อเว้นนวดอันเส้นยามมื้อคืนนวดน้ำมัน อันนี้จะเป็นแคมป์น้องเมย์นะคะนางเอกเมย์พระเอกลักกี้ค่ะ ก็สิประมาณนั้นสิล่ะพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางพุ่น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางเต็นท์แม่พญา แม่พญาแม่โตกง ก็สิอยู่อ้อมแอม นี่ล่ะพี่น้องข้างหลังก็สิเป็นฉากงามเหลี่ยมยุบยับยุบยับ มีผู้ใดแน่เนาะค่ะ อันซื้อเกียร์แน่
อาจจะกิโลครับ
<laughs> แนะนำเด้อค่ะแนะนำตัวเอา
เบียร์จักรพันธ์ครับ
พระเอกเบียร์จักรพันธ์
ปามีชนะกันครับ
พระเอกปามี
สวัสดีครับดีมชระครับผม
อันนี้ผู้ใดนี่
นางเอกสาว
สวัสดีค่ะแพทค่ะ
นะ โน แพทย์อันแพทย์อันรัตนศิลป์นี่บ่
ฮะ บลาคนละคน
บ่ ก็สิประมาณนี้แหล้วค่ะ ชีวิตหมอลำก็สิอยู่นี่ล่ะพี่น้องเกี่ยวกับนี่ล่ะคันอยู่นำวัดก็สิขาดบ่ได้ก็สิแม่นธาตุกับเมม มาแล้วแม่พญา คุณแม่ชวีวรรณคันตีกำลัง วาด
สวัสดีค่ะ มันก็ได้คิ้วข้างเดียว
<laughs> เอ้าแม่หยังนี่ นางร้ายแหม่
สวัสดีค่ะ ได้แต่โบกตากับคิวยังบ่ทันได้ค่ะ
<laughs>
เสียงแหบแล้วมื้อนี้
ผู้บ่าวโทรมา
ผู้ใดล่ะ
โทรคุยด้วย
อันนี้พระเอกตั้มค่ะ ฮัลโหลค่ะ
นึกว่าพระเอกม้วนเนี่ย
โอ้ยพ่อเดี๋ยวก่อนอันอันเออเดี๋ยว
เรากินนั่นอยู่ไทยคลิปอยู่
วันนี้ก็ เริ่มประมาณเริ่มแสดงอันนี้จากโมงแล้วบ่นี่พี่น้อง บรรยากาศก็เป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝน อันนั้นก็จะเป็นทั้งอาจารย์นักดนตรี อันนี้ก็จะเป็นทั้งนางเอกน้อย เอ้า นางเอกน้อย
สวัสดีค่ะ
<laughs>
นั่งอีกหน่อย
นางเอกน้อย กำลังโบกค่ะ
แล้วฉากนาอยู่
เตรียมพร้อมปานนี้ตอนนี้ก็สิประมาณ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้า ถ้าทางวัดเพิ่นเฮ็ดกิจกรรมแล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวรอทางวัดจัดกิจกรรมให้มันเสร็จก่อนนะคะเดี๋ยวเฮากะสิ ได้เล่นได้ทำการแสดง ตอนนี้เพิ่นกำลังตักบาตรเทโวอยู่ค่ะ บรรยากาศหน้างานก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็นเวทีมินินะคะไม่ใช่เวทีของเอ่อทีมงานหนึ่งเพชรเมืองชัยนะคะเพราะว่าห้างของเรากำลังปรับปรุงเพราะว่า เราโดนพายุมา ก็พอสมควรแหละพี่น้อง ก็ต้องได้เอาเวทีเพิ่น ที่ใกล้ที่สุด
มันเก็บแล้วกินรับตามปานแบบโดดด้วยค่ะ
โอ้ หกนาทีหกนาทีแล้ว เอาไม่ยังนี่
กูนี่แหละอีห่ากัดมึง
เอาบ่ หามึงลงกัน
สำหรับพี่น้องฝาก อุ้ยอย่าซูมไกลกูกูบัดนี้ชิวอีควายเอ้ย
แน่
<laughs> อย่ามาหาเย็ดกูหลาย ฝากซ่องเดี๋ยวนี้ผู้แต่งหน้าน่ะ
อำลาพระจากพี่น้องไว้ส่ำนี้ค่ะสำหรับมื้อนี้แล้วคลิปหน้าติดตามใหม่เนาะค่ะเนาะฝากช่องพระเอกเบลนฤดลคนมักป้อยค่ะช่องทาง YouTube อย่าลืมกด Subscribe นะคะ
ทาง Facebook ช่อง
ทาง Facebook ช่อง
หนึ่งเพชรเมืองชัยแฟนเพจ
หนึ่งเพชรแมงเมืองชัยเออ
แม่งแม่มึงบอ
เดี๋ยวเอาไหมฝากช่องยุทธเอ่อ Facebook นะคะช่องของหนึ่งเพชรเมืองชัยแฟนเพจนะคะพี่น้องเดี๋ยวช่องนั้นจะมีการไลฟ์สดกันไทยกิจกรรมอย่างทุกอย่างลงนั้นทั้งหมดเลยค่ะ